พี่เข้มต้องอยู่บ้านตอนนี้ แล้วทำไมหัวใจมันขึ้นแต่หัวเธอไม่ขึ้นหัวเราอ่ะ
นี่ไง เออ
ร้อนกว่าแดดภูเก็ตก็สองคนนี้แหละ พี่พลอยแซ่บกว่าหนู
โนค่ะ
พี่พลอยแซ่บกว่าหนู
คอยดูรูปมุกนะคะพลอยถ่ายให้ประมาณล้าน26รูปนะคะ คือสวยหมดเลยแล้วก็รอไลค์เลยนะคะ จริงๆค่ะ มุกถ่ายไปล้านกว่ารูปค่ะ
เวอร์ จริง <laughs> จริง มันก็จริง
เออ
ก็เป็นคนถ่ายรูปเยอะอะสุดท้ายมันก็ใช้รูปเดียวไง
อันเนี้ยอันนี้เรียกว่าใช้ความสวยเปลือง อันนี้เรียกว่าใช้ความสวยประหยัด
ยังไงวะ เดี๋ยวนะ ยังไงนะ
โอ้ยมุกไม่ get มุกเลยอ่ะ
ก็ไม่ get อ่ะ ไหนอะเธอเข้าไปก่อนฉันอยากดูฟิลเตอร์
ไหน ถามว่าอะไรคะแป๊บหนึ่งนะคะ
อยากดู สงสาร
ฮานะใช่หลานพี่พลอยไหมคะ อันนี้ฮานะฮานะดูเหรอฮานะฮานะดูเหรอเอาจริงฮานะหลานพลอย
ฐานะ คืออะไรอ่ะ
หลานพลอยชื่อฮานะ
แล้วทำไมทุกคนถึงรู้อ่ะ
นี่เขาพิมพ์มาฮานะไงหลานพลอยไง
ใช่ฮานะคือหลานพี่พลอย เห่อหลานมาก
ไม่ใช่นะซินเซียฮานะคือหลานอีกคนนึง
เอา เอางงไปหมด
เขาโตแล้ว
อ่านี่มั่วแล้วนะขอโทษ
เออมั่ว ชวนเข้มมาขึ้นไลฟ์
ชวนยังไงอ่ะ ชวนยังไงอ่ะ
หนูเคยสอนน้องค่ะ สอนฮานะเหรอคะ โอ้ สอนหลานพลอย
ไม่แล้วชวนคนอื่นเข้ามาในไลฟ์ยังไง
ไม่รู้ต้องทำเวลาเขาไลฟ์ปะ
เขาต้องไลฟ์ด้วยทุกคนไปแท็กแท็กแท็กให้เข้มแบบเปิดไลฟ์อะ
ใช่ ถ้าเข้มเปิดเราค่อยมาบอกอีกทีหนึ่ง
ใช่ จังหวัดอะไรอยู่ภูเก็ตค่ะ
ขาดฮาน่าค่ะ ใช่ค่ะฮาน่าไม่ได้มาไว้ ข้างหน้านะคะ เบาหน่อยหน่อยเบาหน่อยนะ เบาหน่อยนะ เบาเบาอะไรคะ
เบาอะไร เบาอะไร เบาอะไร
พลอยสวย เฮ้ยคุณพี่ คุณพี่ชื่ออะไรอ่ะ คุณพี่ชื่ออะไรอ่ะ พี่คุณพี่คนเปื้อนฝุ่น
ฮะ
เอาไปเลย10 ล้านไลค์คนเปื้อนฝุ่น
ชื่ออะไรนะชื่อ คนเปื้อนฝุ่น ชื่อพี่แนวมากอ่ะ
เอามือถือคืนพี่เขา
พี่ดูก็ได้ค่ะดูได้ละโอเคพอเดาออก
พี่มุกกับพี่พลอยสวย
ขอบคุณค่ะ
ได้ไปดูคลิปประกวดหรือยังคะ
ประกวดอะไรอ่ะ
หมายเลข1
อ๋อที่พี่พลอยถ่ายใช่ไหม
เฮ้ย มีคนให้คอกี
น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ
กดแขกตรงไหน
ทุกคนอยากบอกว่าเมื่อกี้เพิ่งกินโอมากาเสะเสร็จอร่อยมากเลยลองมากินกันได้นะคะที่ศรีพันวา
ใช่ อร่อยมาก จริง ๆ อร่อยแบบ ตอนแรกไม่คิดว่ามาต่างจังหวัดแล้วจะแบบอร่อยขนาดนี้ อร่อยจริงๆ เขาบอกว่ารอคลิป
โคตรอร่อย
PHM
รอไปก่อนนะคะ ก็ต้องรอไปก่อนจริง
บอก งั้นก็ต้องบอกมุกค่ะว่าให้มุกอะมาทำ PHM ด้วย 4,000 บาทคือดี
ดีจริงๆดีจริงๆวิวสวยมาก Amazing สุดๆ
อยู่กันกี่วันคะ ประมาณ8 เดือนค่ะ
8 เดือน8 เดือนค่ะ เอาจริงๆเราเช่าที่นี่ไว้ เราเช่าที่นี่ไว้ค่ะจริงๆแล้วเราอยู่ทุกวัน ที่เหลือเป็นงานเสริม
ถ้ามาเราเจอมุกก็คือ ถ้ามาไม่เจอก็คือ
คืออะไร
<laughs> คือ
พิมพ์ว่าอะไรอ่ะเมื่อไหร่จะไปออก พี่มุกพี่พลอยสวยมากขอบคุณค่ะ พี่กุ๊บกิ๊บ
กูกิ๊ก
พี่กุ๊กกิ๊กหรือเปล่า
มีหนึ่งคนก็ถามสองคน มีสองคนก็ถามสามคน
วันนี้มี3 คนมีมะเมียวพลอยมุกดา
ใช่ทำหาใครอีก งง
<laughs> เขาก็คิดถึงไงปกติจะมีเพื่อน
ก็อันนี้ช่องมุกไง
ไม่เขาคิดว่าเรามาถ่าย PHM ไง
เขาทำหากูกิ๊ก เข้าใจไหม มีหนึ่งถามสองมีสองถามสามมีสามถามสี่ทุกคน
ก็เขาคิดถึงทุกคนที่เป็นเพื่อนพวกเราไงเออ
ใจเย็นๆ
เธอใจเย็น อย่างเนี้ยอยากดูไฟน้ำค้างชอนเมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะน่าจะปีนี้แหละแต่ว่าเมื่อไหร่ยังไม่แน่ใจคอยติดตามกันนะคะ มันดึงคนอื่นเข้ามายังไงวะ
เหี่ยว
เนี่ยแชร์ผู้จัด
พี่เพียน
ขอเคล็ดลับดูแลผิวหน่อย
พี่ไม่ดี พี่ปูเป้
เคล็ดลับดูแลผิวเหรอ ไม่รู้เลย ทานวิตามินกันเยอะๆนะคะดูแลสุขภาพกันเยอะๆสงกรานต์แล้วจะสงกรานต์แล้วไปไหนกัน
เดี๋ยวแบบ
ไม่หา PK กับเขาบ้างเหรอคืออะไรอะ
เปล่าไม่มีอะไรช่างมันผ่านไป
อะไรวะ มันคืออะไรอะ
ผ่าน
คิว พี่มุกกดเชิญไงคะ
กดเชิญ
เชิญยังไงวะ เชิญยังไงอะ
อุ้ย1,500 คนแล้ว
ขอบคุณนะคะ ส่งสติกเกอร์หัวใจมีรูปแปลกๆไหมอยากได้หนวดอ่ะใครก็ได้ส่งหนวดมาให้เล่นหน่อยได้ไหมอยากได้หนวดกับพี่พลอยอ่ะ
มันใส่มาได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะเคยเห็นมีคนใส่หนวดอ่ะ
กดตรงคำว่าเชิญแขก
ไหน
อันนี้เหรอ
มันคือแชร์ร้านค้า
นี่
เดี๋ยวแชร์ใครอ่ะอย่าจะกดมั่วนะเธอ
นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว
ใครไม่รู้ แชร์
มีหนวด กับหมวด
คือเข้มอ่ะน่าจะไม่ได้ทุกคนเขาน่าจะไม่ได้ออนไลน์อยู่หรือเปล่า
ไว้ได้
อินไว้ที่แชร์ใช่ไหมคะ
ไม่แน่ใจแต่กำลังงง
เธอทำอะไรผมเราอ่ะ เอิญไอเข้มมาไลฟ์เอิญไอ
เอิญ
เอิญ
อ้ายเข้ม
เธอได้ภาษานั้นด้วยเหรอ
ฉันได้ทุกภาษา
ไหนพูดสิ
ฉันพูดได้ประมาณ 5,600 ภาษา ฉันบอกแล้ว
ภาษาที่200สิ
สบายดีบ่
ฮะภาษาที่300
สวัสดีเจ้า
แล้วนี่ไม่มีอะไรทำหรอมาดึงผมมา
มาบูไฮ
สอนแต่งหน้า everyday look หน่อย
มุกไม่แต่งหน้า
หนูไม่แต่งหน้าหนูใช้ฟิลเตอร์อย่างเดียว
ไม่ มุกไม่แต่งหน้าแต่อะไรรู้ปะซื้อเครื่องสำอางเยอะมากซื้อกว่าคนแต่งหน้าคือไปไหนก็ซื้อก่อนมานี่ก็ซื้องงแต่ไม่แต่งหน้าไม่แต่งหน้าเองไม่แต่งหน้าเอง
ใช่จริงๆเป็นคนแต่งหน้าน้อยน้อยมากคือแบบต่อให้มีอุปกรณ์เยอะแค่ไหน ก็ใช้ไม่เท่ากับสิ่งที่ซื้อเนอะ
เรียกว่าไม่ใช้เลยดีกว่า มุกพูดได้สัก มุกพี่มุกศาสนาอะไรคะ
ศาสนาพุทธค่ะ
อุ้ย
พี่ดูแล้ว
เอาหาย
เร็วมาก ยังไม่ทันได้ happy เลย
ชวนเข้มมาขึ้นไลฟ์ ฮะเฮ้ย
เฮ้ย แบบ โอ้ย
ก็ถ่ายถ้าเกิดขึ้นแล้วก็แคปแล้วก็ส่งให้มุกเด้อไอ้ตรงหนวด
อย่างเร็ว มันเท่ดีอะแบบมันแบบ
ตรงหนวดกับตรงหมวก
เฮ้ย ชอบชอบชอบ มุกดาสวยจังขอบคุณค่ะพี่พลอยก็สวยนะ พี่สาวเราเอง มะเหมี่ยวก็สวยนี่มะเหมี่ยวอยู่ข้างหลัง มะเหมี่ยว เหมียว เฮ้ย เว้ยดูไลฟ์อยู่ด้วยอ่ะ กำลังใจสุด
ภารกิจสุดคิดถึงวันนี้สนุกมากเขาบอกนี่ที่ว่าไม่อยากไปออกไง
ๆไปดูกันแล้วใช่ไหมมะเหมี่ยวก็ไปมา
ขอบคุณค่ะ
เออ แคปให้แล้วค่ะ สวยทั้งสามสาว
อ๋อนี่มันอยู่มุมซ้ายล่าง
มุมซ้ายล่าง
อันนี้
มะเหมี่ยว request จอยไปแล้วรับด้วย
ซ้ายล่างสุด ใช่ซ้ายล่างสุดเลย
ไลฟ์เหรอ
น่ารับเหมี่ยว request ไปแล้ว
ไหนอ่ะมันไม่ขึ้นที่เหมียวเลยอ่ะไหน
ไอ้นี่ไงขวา นี่ไงซ้าย
เหมียวเดินมากดสิ
ไอ้ที่มันเป็นรูปคนมุมล่างซ้ายอ่ะ
นี่ นี่ แล้วก็มาเหมี่ยวยอมรับ
ยอมรับ
คำตอบ ขอบคุณค่ะ มุกที่เราเล่นกันมีคนบอกว่าขอละครคู่นี้สักเรื่องเถอะ
อุ๊ยก็อยากเล่น
เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้จริงๆเสียงเดียวกันเห
โอ้เสียงเราจะชนตายไหมเนี่ย
เหมียวเบาเสียง
รอ อ๋อเสียงอันนี้ มันต้องมีคนหนึ่งปิดอ่ะดิ
เป็นคนโทรทัศน์เหรอคะ
เนี่ยเขาบอกว่าเสียงดีนะ
อ้อยปิดก็ได้
เอ้า มาไวไปไว ชวนเข้มเหรอเดี๋ยวนะทุกคน อยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กันค่ะเข้ม ทุกคนไปกระหน่ำเข้มไปบอกว่า เข้ม มาไลฟ์ TikTok เดี๋ยวนี้
เข้มมาแล้วเขาบอก
ฮะ
แค่เขาบอกมีมา
จริงเหรอ
มีไหมลองเข้าไปดูมุมซ้ายล่าง
ฉันจะดึงโดยการที่ฉันไลฟ์
ไหนไหนไหน
IG
ไม่เห็นมีเข้มเชิญมาเลยอะ แล้วเราต้องเชิญเข้มเหรอ เดี๋ยวนะเราจะเชิญยังไงแหว เรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เราก็เก่งซะด้วย
มายัง
ยังไงเนาะ เมื่อกี้มะเหมี่ยวชวนมาว่ากดเป็นแต่ตอนนี้เรากดไม่เป็นเลยดิ
พี่การอย่าเวอร์ สวัสดีค่ะ3 ล้านคนวันนี้นะคะ
ไลฟ์กับใคร
หลายคน
ไอเข้มมาแล้วครับ บอกเข้มส่งคำเชิญมาแล้วเดี๋ยวมุกกดยอมรับได้ไหมมุกกดไม่เป็นอ่ะ อุ๊ยขอบคุณต้มยำกุ้งขอซูชิได้ปะมีซูชิไหม แล้วแต่ละคนก็คือไลฟ์กันหมดแล้วคือเสียงก็ชนกันตาย
เดี๋ยวปิดเสียง
ใช่พี่มุกดาตัวจริงไหม เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
จะไม่ใช่ได้ไง
เดี๋ยวนะ
ตัวปลอมที่รักเธอ
เป็นตัวจริงแต่ว่าตอนนี้ใส่ฟิลเตอร์ด้วย
ให้พี่เขากลับก่อน
แค่นั้นเอง ไหนอะเข้มมาก อายุเท่าไหร่อายุ
เดี๋ยวเขาปิดจบยังคะ
เท่าไหร่ไม่รู้20ค่ะ
ไม่เอา
ไหนอะ
ไม่ใช่ก็รอแป๊บนึง
ยังไงแวะ ยากจัง
อีกแป๊บนึงก็กลับ
แล้วทุกคนก็หนีการไลฟ์ฉันไปหมดแล้วไปไลฟ์กันเองเพื่อ
นี่ไงฉันไลฟ์อยู่
นอนโซฟาด้วย
ไปไลฟ์ที่ห้องกัน
ใช่เดี๋ยวให้พี่เขาได้เก็บ
แต่ว่า
เก็บทาง
พี่การสั่งไปที่นู่นได้ไหมสั่งไลฟ์ไปที่นู่นได้ไหม
ตอนนี้ไง
อุ๊ย
สวัสดีค่ะ
เป็ด น่ารักจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
มีตัวอะไรแปลกๆไหม
เฮ้ย อะไรอ่ะ
Live visibility receipt
ทุกคนช่วยกดใจให้มุกเร็วเปิดการมองเห็น ครั้งที่แล้วอ่ะหนูได้หัวใจตั้ง2 ล้านนะ ใช่ปะพี่การครั้งที่แล้วหนูได้หัวใจเท่าไหร่2 ล้านปะ
ฮะ
ครั้งที่แล้วหัวใจหนูเท่าไหร่นะ2 ล้านเหรอใช่ไหม
มันแค่เป็นเหมือนแบบ
หนูขอ2 ล้านได้ไหมรอบเนี้ย
โอ้โหแล้วเมื่อไหร่เราจะได้กลับ
นี่ไง90,000แล้ว
มีคนกด report
ฮะ
90,000
90,000แล้ว2 ล้านมันไกลมากเลย
หนูขออ่ะขอล้านหนึ่งก็ได้ หนูขอล้านหนึ่งได้ไหม
ไม่เป็นไรพี่มุก
เกรงใจ
พี่มุกตัวจริงค่ะไม่มีตัวปลอมอีกแล้วที่จะมาเป็นภาพเคลื่อนไหวให้ได้ขนาดนี้
สวัสดีค่ะ พี่มุก AI ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่นี่นะคะ
ขอหัวใจล้านหนึ่งขอร้องล่ะ ได้ไหม ขอบคุณค่ะ
อยู่กับมุกแล้วก็มะเหมี่ยวนะคะ
ถึงร้านแล้วมุกจะทำอะไร
5 6 7 8เดี๋ยวจะไปแล้วเด้อ
ก็เป็นกำลังใจดีๆให้หนูไง ทำไมต้องให้หนูทำอะไรด้วย
จะไปคุยกันต่อในไลน์
<laughs> ชวนสกายไลฟ์สกายอยู่ไหนเนี่ยสกายเอางี้ก่อน กดเชิญยังไม่เป็นเลยอยากเชิญกายเหมือนกัน เชิญยังไงก่อน
ลูกคน
ขอบคุณค่ะ ยังไงวะเดี๋ยวนะเชิญ แล้วเราก็ search เหรอ
ไม่ใช่นะ
นี่ไม่ใช่ search อ่ะ
อ่ะ เธอพูดอะไรชอบอะไรบ้าง
คือ อันเนี้ยมันขึ้น search
เพราะเราไม่ได้สำเนียงขนาดว่า
ไม่ได้ search คนที่เข้ามาดู
Why
วุ่นวายอยู่นะ
ใช่
วุ่นวายจริงๆ เต้นไม่เป็นอ่ะเอาอะไรมาเต้นเต้นไม่เป็น
เออ ด่าวะเนี่ย
โทรหาเข้มโทรศัพท์ไลฟ์อยู่จะโทรยังไง มุกสูงเท่าไหร่
มาอะไรก็แพ้อันนั้นก็แพ้อันนี้ก็แพ้
สูง 180 180ลบมาประมาณเท่าไหร่ไม่รู้
เออ มันไม่ได้แพ้อันนี้มันไม่ได้แพ้
ใจ1 ล้านถามพลอยสิพี่พลอยก็ทำไม่เป็นหนูก็ไม่เคยไลฟ์ครั้งนี้อุ๊ย
พี่อะ อยากเห็นมุกได้ปลาวานตัวแรกมากเลยอ่ะหรือมงกุฎอ่ะ
หมวก ฮะ อะไรอะ
<laughs> สติกเกอร์
อีโมไม่ใช่หลัก
สติกเกอร์
ทุกคนให้มุกได้สติกเกอร์อะไรบ้าง
ถ้าห้องมาสู้สุดเนี่ย
ขอให้ขึ้นบันไดที่แบบหลาย ๆ ขั้นให้ได้
อย่าหลับนะ
ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวมาไปขอห้อง
ใจมะเหมียวมะเหมียวมะเหมียวมีคนบอกว่าใจ1 ล้านให้มะเหมียวเต้น
โอนมาก่อน
ฮะ
จะเต้น
เขาบอกว่า1 ล้านหัวใจแล้วให้
โอนมาก่อน
เขาไม่เขาบอกว่าหัวใจ
ร้านหัวใจ
กดแล้วได้ตังค์หรือเปล่า
เมียวบอกว่า1 ล้านต้องเป็น 1 ล้านบาท
ดอกกุหลาบได้แค่หนึ่งอร่อยมากเลยค่ะ
ต้อง1 ล้านดอกไม้ล้านกุหลาบ
ที่แบบใช่ แล้วจะเต้น
ร้านกุหลาบเลยเหรอเมียว
ไม่ได้ฝากนะ
ร้าน
เจอแล้ว
ร้านหนึ่งให้พี่ก็ได้นะร้านกุหลาบ
กำลังมองเดี๋ยวมาแบ่ง100,000
วิแต่ช่องพี่นะ
เมื่อกี้หมวกแก๊ปได้แค่ 5 เหรียญ
แต่มันไม่มีคนจ้างให้พี่มุกเต้นไง
พี่เต้นไม่เป็นอ่ะถ้าพี่เต้นเป็นพี่ก็จะเต้น
เดี๋ยวร้องเพลงเต็มสิบไม่หักเลยอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปร้อง
ไม่ได้จริงๆอ่ะคุณพี
ยอดตั่งค์มีกี่บาทเลย
ฮะ
เราก็กดแทนพี่น้องเลย
อะไรนะคะ
20,000
ฮะ
จะได้อาณาจักรเลยอะถ้า20,000อะ
ที่เป็นตากระโดด
อะไรอ่ะ
แล้วแต่มีเป็นสิงโตมีเป็นปลา
จริงเหรอเดี๋ยวนี้มันขนาดนี้เลยเหรอ
29,000 ยอดตังค์มีในนี้ 5 บาท
ลอง ได้ไหมคะ 20,000มีใครสนใจจะลองไหมคะ
ปลาวาฬเหรอคะปลาวาฬปราสาท หรือว่า
ประมาณ3,000 มงปราสาท 20,000พี่มีเหรียญในนี้5
มีดิ มี 20,000ด้วย
บาทพี่ส่งได้แค่กุหลาบปะ
อ่ะ
ไม่ต้องส่ง
พี่กันมี 5 บาท
พี่ได้แค่กุหลาบปะ
พี่กันมี5 บาทกุหลาบ5 ดอก
อยากเห็นปลาวาฬ
ไม่ให้ไปกดเงินก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปซ้อมเต้น
อยากเห็นปลาวาฬ
น้องแมวส่ง
ถ้าใครให้ปลาวาฬมุกจะเต้น
ให้ประวานพี่พลอยเต้นให้ดูเลย
เอาอีกแล้ว
เราเชื่อในฝีมือเธอเลย
เฮ้ย นี่ไงปลาวาฬ
อุ้ยได้แล้ว
ใช่
ใครให้
ประวานเมื่อกี้คือประ
ปลาวาฬ
ใครให้
วานปะ เมื่อกี้คือประวานเหรอ
ใช่ปลาวาฬ
ใครให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
ไหนใครให้
มันคือเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมันคือเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกก่อน
เรื่องจริง
อันนี้มันปลาวาฬ
เขาให้ปลาวาฬ
ปลาวาฬมัน 30,000นะใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ประสบการณ์ครั้งแรก
ปลาวาฬที่ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
แป๊บนึง
อันนี้แหละสักอย่าง
แป๊บนึงแป๊บนึงประสบการณ์ครั้งแรกเมื่อกี้คือปลาวาฬเหรอ
แต่ว่ามันไม่ใช่บาท
30,000 เหรียญ
มันไม่ใช่
ก็ไปสะสม
ไม่มีใครตอบฉัน
แบ่งมาด้วย 10,000
พี่พลอยเต้นเลย
อ่ะเต้นสักหนึ่งกลุ่มเต้นสักหนึ่งกลุ่ม
พี่พลอยหนึ่งกลุ่มเร็วคนให้ปลาวาฬแล้ว
เอาเพลงอะไรเพลงอะไรตบมือให้จังหวะ
เต็มสิบไม่หักคะแนนเลยเธอ
เพี้ยนนะ มีคนเชียร์เยอะเหรอ
เพลงมุกร้องว่าอะไรนะ
ไม่และไอ้ตบมือก็คือตบจังหวะเว้ย
เต็มสิบไม่หัก
ที่บอกก็จะก็ชักจะมาจะเป่าว่าเขาจะมาจะทาน
ที่ เธอบอกว่า
ที่เธอบอกว่ารักเธอเธอเธอเขาจะมาจะมาไม่เอาสักสิคำว่ารักต้องให้เต็มร้อยถ้าเธอจะคอยไปตามสคริปต์
เท้าฟ้า เท้าฟ้าภูเขา ขอเต้นหนึ่ง step
<coughs> ขอโทษค่ะ
อันนี้ไงน้องเหมียวจะเต้นแล้วได้คะแนนเท่าไหร่มากกว่าที
<coughs> ไม่ต้องมากไป ไม่ตื่นไหมบอกความรักที่เธอมารักเต็มสิบไม่หักคะแนนเลยเธอ
รู้เลยว่าถ้ากินเหล้าบัวอยากเป็น
คนที่ให้ประวานหนูเมื่อกี้หนูไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครแต่หนูขอบคุณค่ะ
พี่เพียนกินไม่หมดแก้ว
หนูงงไปหมดแล้วตอนเนี้ย
พี่เพียนน้องเห็นนะ
จัด universe ให้เขาหน่อยเหล่าเทพมีใครเป็นเทพบ้างไหมคะตอนนี้
พี่เพียน
ถึงแก้มอะไรถึงอะไรนี่นะ ถึงแก้มมาเลยโวยวาย คน
เอย
นี่พี่ให้ได้แค่กุหลาบนะเนี่ย
สายเปย์ชัดๆอยากเห็นหนูเต้น
พี่ให้ได้แค่กุหลาบเพราะพี่มีกุหลาบ
ไม่เคยเต้นเลยอ่ะ ไม่ใช่ไม่เคยเต้นหมายถึงว่าไม่เคยเต้นให้ใครดูอ่ะเขินอ่ะมันเป็นอะไรที่เขินมากๆเลย
เขาใส่ฟิลเตอร์อยู่
สิงโตรอเลย นั่นพี่ติ้งเหรอตุ้งติ้งมิสเพอร์เฟกพี่ติ้งไปเรียกเข้มมาหน่อย พี่ติ้งหนูเชิญไม่เป็นน่ะพี่ติ้งไปเรียกเข้มให้หนูหน่อยสิ พี่ติ้งพี่ติ้งได้ยินหนูไหมอ่ะ อยากเห็นมะเหมี่ยวเต้น อยากเห็นมะเหมี่ยวเต้น ยากแล้วมะเหมี่ยวไม่เต้นแน่นอน หนูก็เต้นไม่ได้มีคนเดียวที่เต้นได้คือพี่พลอย ลืมรูดซิปคืออะไรอะคะ ชวนเต้นลืมรูดซิปคืออะไรอะ
ฉันไม่กิน เจ๊เกาก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เติมไปด้วยนะ
อ๋อเป็นเพลง หูย อ๋อเป็นเพลงมันเป็นเพลง เดี๋ยวหนูลองไปหาฟังค่ะ ได้ได้ได้เดี๋ยวหนูลองไปหาฟัง นี่น่ารักไหม พี่เนผมพี่พลอยทำให้เป็นของขวัญวันเกิดน่ารัก น่ารักน่ารัก กระจุงกระจิง
ไม่ใช่ ไม่ได้แจกเขาถามว่าแจก
แล้วก็ไม่มีใครให้ประวานหนูอีกเลยหลังจากที่ทุกคนไปเพราะไม่มีใครเต้นอย่างนี้หรอก กลับมาเต้นอยู่นี่
เราก็ไปยืนกันสี่คนใช่ป่ะเราก็อยู่ข้างหลังทำมือ
เจ้าแม่กวนอิมเหรอ
ใช่
อันมือ
พันมือไงไปโชว์เสร็จพันมือ เราก็อยู่ข้างหลังเนี่ย
ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
มาแม่เราจะไปพันมือ
แม่เราไป
ปาวานไงปาวาน
ไม่
จริงเหรอ
เราต้องอยู่นะ
เฮ้ย
นี่นะคะใครอยากเห็นมุกเต้นเดี๋ยวเต้นให้ดูแล้วค่ะหนึ่งสองสาม
ไม่
ตั้งแต่พันมือคุ้ม
ได้ไหมคะ
ค่ากับที่จ่ายมา
พี่ติ้ง
พี่ติ้งแหม พอพี่พลอยมาพิมพ์เลยนะ บอกให้ไปเรียกเข้มไง
คิดถึง อ๋อต้องสั่งจากตรงนี้
มาเที่ยวค่ะเดี๋ยวก็กลับแล้วเดี๋ยวก็กลับแล้ว พี่พลอย พี่พลอยทุกคนบอกว่าอยากให้พี่เต้นลืมรูดซิปอ่ะ พี่พลอย ทุกคนอยากให้พี่เต้น
ฮะ
ลืมรูดซิปอะไรสักอย่าง
ลืมรู้ซิเหรอ
เขาเต้นได้เหรออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโชว์ดิ
แต่งตัวมาแมน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ถ้าพี่พลอยเต้นจะให้อะไร
เออให้อะไร
ให้ต้องให้มาก่อน
ให้มาก่อนให้มาก่อนเร็ว
ไอ้มุกไม่กินอันนี้หรอ จะกินอันไหน
อ้าว
อันนั้นเก่าอันนั้นใหม่
อันนี้อันใหม่เอากลับมาเอากลับมาวางจะวาง
จะกิน
เอาเร็วพี่พลอยจะเต้นลืมรูดซิปให้อะไร
มุกเต้นด้วย แต่งตัวมาแมน
อย่าเพิ่ง
ที่เขาเรียกว่าออเดิร์ฟ มุกเต้นด้วยใช่ได้เดี๋ยวพอบอกมุกนี้นะแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานาลาโกตัวมาดแมนหุ่นปานาลาโก
พี่พลอยอยากได้อะไร universe หรอ ขอ universe ได้ปะเดี๋ยวให้พี่พลอยสอนแต่งตัวมาดแมน
สอนพี่มุกร้องหน่อย
จะไปยังคะถ้าไปแล้วบอกได้เลยนะคะ
สิงโตมาเลย
ว่าไลฟ์ไปด้วยตุ๊กตุ๊กไปด้วยได้ไหมเท่นะ
ได้ จะไปแล้วบอกนี่ทุกคนตอนนี้เราจะแบบว่าย้ายกลับไปที่ห้องถ้าเกิดว่าอยากให้มุกทำอะไรต้องรีบส่งมาแล้ว
พาไปนั่ง
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก
ไปดีกว่าเหนื่อยใจ
เรียนมานี่
งั้นเดี๋ยวไปเต้นที่ห้อง
ไปนั่งตุ๊กตุ๊กด้วยกัน
ไปเต้นที่ห้องก็ได้เออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋
เด็กๆเคยนั่งตุ๊กตุ๊กหรือเปล่าล่ะ
ไปนั่ง ไปก่อน
ยวมาไลฟ์ใหม่บ๊ายบาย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 ค่ะ เดี๋ยวหนูไปหาวิธีใหม่อีกทีหนึ่งหนูจะเดี๋ยวลองถามดูก่อนโอเคค่ะบ๊ายบาย
แต่ก็บอกว่าให้ทุกคน